สวัสดีครับ ค่ำคืนนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ หลอนจากมุมมืด คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าสยองขวัญ เกี่ยวกับตำนานลิฟต์ผี ในหอพักแห่งหนึ่งมาเล่าให้รับฟัง ก่อนจะไปรับฟัง อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมก่อนใครนะครับ ฟังแล้ว มีความรู้สึกอย่างไร ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ เรื่องมีอยู่ว่ามีนักศึกษาหญิงสองคน ชื่อพลอยกับแพรวา เป็นเพื่อนสนิทกัน พลอยเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสาง ส่วนแพรวาขี้กลัว แต่ดังชอบฟังเรื่องผี คืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งคู่นั่งเล่นอยู่ที่ห้องโถง แพรวาเล่าเรื่องลิฟต์ผีสิงให้พลอยฟัง พลอยฟังไปก็ส่ายหัวไป ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะมีอยู่จริง ทันใดนั้นเอง ไฟในห้องโถงก็เกิดกระพริบ แพรวากรีดร้องด้วยความตกใจ พลอยพยายามปลอบ แต่ในใจก็แอบขนลุก แพรวา จำเป็นต้องขึ้นไปเอาหนังสือที่ห้องเพื่อนชั้นที่7พลอยไม่อยากไป แต่ก็ต้องจำใจไปเป็นเพื่อน เพราะกลัวว่าแพรวาจะขี้ขึ้นสมองตายซะก่อน ทั้งคู่เดินเข้าไปในลิฟต์บรรยากาศภายในเงียบเชียบ มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศ และเสียงหายใจของทั้งคู่ดังขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้น ไฟในลิฟต์ก็ดับวูบลง พลอยกับแพรวากอดกันกลม กรีดร้องด้วยความกลัวสุดขีด ผ่านไปสักครู่ ไฟก็กลับมาติดอีกครั้ง แต่สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าของพวกเธอ ทำเอาทั้งคู่แทบหยุดหายใจ เงา ของผู้หญิงสวมชุดขาวยาว ยืนอยู่ด้านหลัง พลอยกับแพรวากั้นหายใจตัวแข็งทื่อ ประตูลิฟต์เปิดออกที่ชั้น7พลอยกับแพรวาหันไปมองตาม ร่างของหญิงสาวคนนั้น ค่อยๆเดินไปที่ระเบียง พลอยคว้ามือแพรวาวิ่งตามออกไป บนระเบียงนั้น พวกเธอเห็นผู้หญิงชุดขาว ยืนหันหลังให้อยู่ แพรวาพยายามจะร้องเรียกแต่เสียงกลับแหบผาก พลอยตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ๆและเอื้อมมือแตะที่ไหล่ของผู้หญิงคนนั้น เพื่อหวังแค่จะถามว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวหันมาช้าๆเผยให้เห็นใบหน้าอันซีดขาวเต็มไปด้วยรอยแผลเวอะหวะเลือดไหลนองดวงตาเบิกโพลงราวกับว่าตายมานานแล้ว พลอยกับแพรวาหวีดร้องสุดเสียง วิ่งหนีไปในลิฟต์พลอยกดปุ่มปิดประตู แต่ลิฟต์กลับไม่ขยับเหมือนกับว่ามีบางอย่างกำลังรั้งพวกเธอเอาไว้ ในขณะที่ทั้งคู่กำลังหวาดผวาอยู่นั้นประตูลิฟต์ก็ค่อยๆเริ่มปิดลงแต่แล้ว มือที่เปื้อนไปด้วยของเหลวสีแดงๆขุ่นโผล่เข้ามาขวางประตูลิฟต์ไว้ พลอยกับแพรวา ร้องเสียงดังลั่น ลิฟต์เกิดขัดข้องไฟกระพริบ ก่อนจะร่วงลงไปหยุดที่ชั้น 5พลอยกับแพรวาไม่รอช้ารีบวิ่งพรวดพราดออกมา โชคดีที่เจอกับลุงสมชายรปภ.กำลังเดินตรวจอยู่ทั้งคู่รีบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง ลุงสมชายฟังด้วยสีหน้าเรียบเฉย ก่อนจะพาไปดูกล้องวงจรปิด แต่ภาพที่ปรากฏในกล้อง กลับไม่มีผู้หญิงชุดขาวอย่างที่พลอยกับแพรวาเล่าเลยแม้แต่น้อย มีเพียงแค่พวกเธอสองคนเท่านั้นที่ดูหวาดกลัวอยู่ในลิฟต์ พลอยกับแพรวาได้แต่กอดกันกลมไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นคืออะไร แต่ที่แน่ๆมันช่างน่ากลัวจนเกินจะลืม ทั้งคู่ ตัดสินใจไปที่ห้องพัก พลอยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ดาวเพื่อนอีกคนฟัง ดาวเปิดคอมพิวเตอร์ค้นหาข้อมูล ไม่นานนักดาวก็พบข้อมูลของนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง ที่เคยพลัดตกจากระเบียงชั้น 7 เสียชีวิตปริศนาเมื่อหลายปีก่อน แต่ เรื่องที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือ เธอไม่ได้ฆ่าตัวตาย แต่ถูกแฟนหนุ่ม ตามมาฆ่าปิดปากแล้วเอาศพไปซ่อน คดีจึงไม่คืบหน้า พลอยกับแพรวาขนลุกซู่ เมื่อรู้ว่าเรื่องเล่าที่ได้ยินมาเป็นเรื่องจริง ระหว่างที่กำลังจะกลับห้อง แพรวาขอตัวไปเข้าห้องน้ำ พลอยยืนรออยู่ด้านนอก พลอย เหลือบไปเห็นเงา ในกระจกบานใหญ่ เงาของผู้หญิงชุดขาวยาวปรากฏขึ้น พลอยหันควับไปมอง แต่ก็ไม่พบใคร
แพรวา แกอยู่ไหม
ไม่มีเสียงตอบรับ พลอยเปิดประตูห้องน้ำออกมาช้าๆภายในห้องน้ำเงียบสงัด มีเพียงเสียงน้ำหยดที่ฝักบัวที่เปิดทิ้งไว้ ไม่มีแม้แต่เงาของแพรวา
แพรวา แกอยู่ไหน นี่ฉันเองนะพลอย
พลอยก้าวเข้าไปในห้องน้ำอย่างระแวดระวัง สายตามองกวาดไปรอบๆทุกซอกทุกมุม ห้องน้ำว่างเปล่า พลอยรู้สึกขนลุกซู่ หันหลังกลับไปมองที่กระจก เงาของผู้หญิงชุดขาวยาวปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันยืนอยู่ข้างหลังพลอย พลอยหันควับกลับไปว่างเปล่าไม่มีอะไร
นี่เราเป็นบ้าไปแล้วหรือไง ใจเย็นๆพลอย ใจเย็นๆ
พลอยทำเสียงพึมพำ พลอยสูดลมหายใจเข้าลึกพยายามตั้งสติ พลอยหันกลับไปมองที่กระจกอีกครั้ง คราวนี้เธอเห็นบางอย่างบนกระจกมีรอยนิ้วมือเปื้อนเลือด
นั่นอะไร
ตัวอักษรสีแดงสดๆค่อยๆปรากฏขึ้นอย่างช้าๆบนกระจก สะท้อนภาพใบหน้าหวาดกลัวของพลอย
ช่วยฉันด้วย
พลอยตัวแข็งทื่อ เสียงฝักบัวที่ดังอยู่ ราวกับดังก้องอยู่ในหู ความกลัวแล่นป๊าบไปทั่วร่างกาย แต่ในขณะเดียวกันความรู้สึกสงสัยก็ก่อตัวขึ้นในใจ
เธอเป็นใคร ต้องการอะไร
ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงความเงียบ และข้อความสีเลือดยังคงติดอยู่บนกระจก พลอยตัดสินใจสูดลมหายใจลึกๆแล้วเอ่ยถามออกไปอีกครั้ง
ถ้าเธอต้องการความช่วยเหลือ ก็บอกฉันมาสิ ฉันจะช่วย
ทันใดนั้นภาพในกระจกก็เปลี่ยนไป พลอยเห็นผู้หญิงคนเดิมในชุดนักศึกษา ใบหน้าเศร้าสร้อย
เขาซ่อนหลักฐานไว้ในลิฟต์
ภาพเลือนหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่าบนกระจก พลอยรีบวิ่งกลับไปที่ลิฟต์ทันที พลอยกดลิฟต์แต่ลิฟต์กลับไม่ขยับไปไหนพลอยทำเสียงพึมพำ
ใจเย็นๆพลอย
พลอยหลับตาลงนึกถึงใบหน้าเศร้าสร้อยของหญิงในกระจก
ไม่เป็นไร ฉันจะช่วยเธอเอง
พลอยลืมตาขึ้นกวาดตามองไปรอบๆแล้วสายตาของเธอก็จับจ้องไปที่แผงควบคุมลิฟต์พลอยค่อยๆเอื้อมมือไปที่แผงควบคุม ใช้นิ้วมือลูบไล้ไปตามร่อง แล้วนิ้วของเธอก็สัมผัสกับบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่หลังแผงควบคุม พลอยดึงมันออกมาอย่างระมัดระวัง นั่นคือโทรศัพท์มือถือ รุ่นเก่ามากๆเครื่องหนึ่ง พลอยกดปุ่มเปิดเครื่องหวังว่ามันจะยังใช้การได้ หน้าจอสว่างขึ้น ปรากฏรูปถ่ายของหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวในชุดนักศึกษาที่พลอยเห็นในกระจก พลอยรีบกดเข้าไปดูข้อมูลในเครื่อง หวังว่าจะเจอเบาะแสบางอย่าง โฟลเดอร์รูปภาพว่างเปล่า โฟลเดอร์เพลงว่างเปล่า พลอยเลื่อนนิ้วไปที่โฟลเดอร์สุดท้าย เสียงบันทึก
วันนี้เขากลับมาบอกเลิกกับฉัน
พลอยตกใจ นี่มัน
เขาบอกว่าเขากำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่
พลอยตั้งใจฟังเสียงในโทรศัพท์ สลับกับเสียงเครื่องปรับอากาศในลิฟต์ที่ดังเป็นระยะระยะ
เขาโกหกฉัน หลอกฉันมาตลอด ไม่นะ อย่านะ อย่าทำแบบนี้ ฉันขอโทษ แต่ฉันไม่มีทางเลือก ทุกอย่างมันจบแล้ว
พลอยตัวชาว่าไปทั้งตัว หลักฐานในโทรศัพท์เครื่องนี้ มันไม่ได้บ่งบอกว่า หญิงสาวคนนี้คือเหยื่อ แต่มันคือหลักฐานของฆาตกร
พลอย แพรวา แกไปไหนมา ฉันเป็นห่วงแกแทบแย่ ฉันเข้าห้องน้ำแล้วก็วูบไปเลย แล้วนี่
แพรวามองไปรอบๆ
เราอยู่ในลิฟต์อีกเหรอ ขึ้นไปคุยกันข้างบนเถอะ
แต่ลิฟต์กลับไม่ขยับ
พลอย ทำไมลิฟต์ไม่ไปไหน ไม่นะ อย่าบอกนะว่า
แพรวาและพลอยหันหลังกลับไปอย่างช้าๆ ไฟในลิฟต์ริบหรี่พลอยกับแพรวาเบียดกันอยู่มุมหนึ่งของลิฟต์ เบื้องหน้าของพวกเธอ ปรากฏร่างของหญิงในชุดนักศึกษา ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาจ้องมองมา แต่ไม่มีแววตาอาฆาต แต่เป็นแววตาขอบคุณ หญิงสาวค่อยๆเอื้อมมือออกมา พลอยสูดลมหายใจลึกตัดสินใจเอื้อมมือออกไปสัมผัสมือของหญิงสาวเบาๆ สัมผัสเยือกเย็นแต่อ่อนโยน ประตูลิฟต์เปิดออกที่ชั้นหนึ่งพลอยและแพรวายืนนิ่ง ในมือของพลอย มีโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าตกอยู่ พลอยมองไปที่โทรศัพท์มือถือ ภาพบนจอปรากฏภาพของหญิงสาวพร้อมกับข้อความขอบคุณ พลอยมองข้อความแล้วหันไปยิ้มให้กับแพรวา พลอยกับแพรวาเดินออกจากลิฟต์ไปพร้อมๆกับที่โทรศัพท์ในมือถือของพลอยดับวูบลง พบศพหญิงสาวถูกฆาตกรรมและทิ้งศพไว้ใน พลอยปิดโทรทัศน์ลง ใบหน้าเต็มไปด้วยความโล่งใจ พลอยมองไปที่ลิฟต์ที่ตอนนี้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ
เธอคงจะไปสู่สุคติแล้วล่ะ ขอบคุณ